เอาละครับผมก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมพุทธคนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเกมที่มีชื่อว่าวีรบุรุษยอดกระบี่นะครับผมเป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผมที่เป็นเกมมือถือและภาพสวยมากๆนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเกม พี ซี นะครับแต่พอดูไปดูมาโหเป็นเกมมือถือที่แบบสุดยอดมากๆผมกราฟิกทำได้สวยงามมากๆเลยนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่ามีสายอาชีพอะไรกันบ้างนะผมสำหรับเกมนี้นะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าเกมเลยครับทุกคน ทางด้านของตัวละครเขามีทั้งหมดสี่ตัวละครนะผมสี่สายอาชีพเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะครับผมตัวแรกนะผมชื่อว่ามังกรคำรามนะครับผมเป็น อาชีพที่ตีใกล้นะครับผมแล้วก็มี skill ที่ปล่อยนะครับผมหรือว่าขอบเขตนะก็คือทางด้านของความพิ้วความสามารถที่พิ้วคล่องแคล่วว่องไวนะผมสำหรับอาชีพนี้นะผมนะความยากของอาชีพนี้ในการเล่นก็ระดับสามนะครับผมทุกคนในเกมนี้มีความยากทั้งหมดห้าระดับนะสำหรับอาชีพมังกรคำรามก็มีทั้งหมดสามนะผมก็ไม่ยากไม่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะผมระดับปานกลางนะครับผมและอาชีพนี้เนี่ยก็มีทางด้านของเพศผู้หญิงด้วยนะผมนะหรือว่าเพศหญิงนะครับผมเพศหญิงของเขาเนี่ยก็บอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะผมนะทำตัวละครทำหน้าตาได้ดีมากๆนะผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผม อาชีพนี้เนี่ยก็เป็นทางธาตุของสายไฟนะผมเป็นธาตุไฟนะครับผมเขาเขียนว่าธาตุไฟนะ อาชีพต่อไปผมเป็นอาชีพทางด้านของถือร่มนะผมนะเป็นอาชีพนักเวทนะครับทุกคนเป็นนักเวทที่โจมตีระยะไกลนะผมแล้วก็มี skill ที่ support เพื่อนภายในทีมนะครับผมถือว่าเป็น support ที่ดีนะครับผมในการปาร์ตี้นะผมนะพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับการที่จะมีทะยานคลื่นเข้าอยู่ในทีมนะครับผมความยากในมือเนี่ยก็ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับผมสำหรับอาสายอาชีพนี้เนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับทุกคนแล้วก็สายอาชีพนี้มากับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวละครที่ชื่อว่าสาวน้อยนะผมเป็นตัวละครที่ตะมุตะมิตัวเล็กนิดเดียวนะครับทุกคน บอกเลยว่าน่ารักนะสำหรับใครเล่นอาชีพตัวเล็กๆนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะผมนะความพิ้วก็น่าจะพิ้วอยู่นะครับผมนะวิ่งช่วยเพื่อนได้ได้ดีนะครับผมสำหรับอาชีพนี้นะครับต่อไปนะผมเป็นอาชีพทางด้านของทวนนะผมนะเป็นอาชีพที่ตีใกล้นะผมแล้วก็ ความยากของอาชีพนี้เนี่ยระดับสี่เลยนะบอกเลยว่ายากนะครับผมถือว่าเกือบจะยากที่สุดนะแล้วก็ชื่ออาชีพว่าเจ็ดพิฆาตนะครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของธาตุดินนะสำหรับตัวละครนี้เป็นธาตุดินนะครับผมมาด้วยตัวละครผู้ชายถือทวนนะครับผมหรือว่าถือหอกนะครับแล้วก็มาทางด้านของตัวผู้หญิงดูเหมือนกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวผู้หญิงก็ สวยงามครับผมใช้ได้นะผ้าก็โอเคนะครับผมสุดยอดเหมือนกันนะครับผมดุเดือดนะครับผมตัวนี้เหมือนว่า ดูจะดุกว่าสายอาชีพกระบี่นะผมนะกระบี่ก็จะแบบว่าน่ารักใสๆนะครับผมสำหรับอาชีพนี้ก็จะดูเดือดนิดนึงสำหรับอาชีพผู้หญิงนะผมแล้วก็แทงดอกไม้มาด้วยนะผมเป็นธาตุดินนะครับสำหรับใครที่เล่นอาชีพทวนเนี่ยก็ความยากระดับสี่เลยนะถ้าเกิดว่าเล่นได้เนี่ยน่าจะโหดน่าดูนะสำหรับอาชีพนี้นะครับผมต่อไปผมเป็นอาชีพดาวเหินนะผมมาเป็นอาชีพทางด้านของมือปืนนะเหมือนว่าเป็นนักยิงปืนนะผมนะเป็นระยะไกลจู่โจมนะบอกเลยว่าโคตรแรงนะสำหรับอาชีพนี้นะครับผมเป็นทางด้านของธาตุลมนะผมมายิงแรงมากๆเลยนะครับเหมือนว่าจะยิงแรงที่สุดในเกมนะก็แลกมาด้วยความเปราะบางนะผมน่าจะบางที่สุดในเกมเช่นเดียวกันนะครับผมมาด้วยอาชีพสาวน้อยเหมือนกันนะผมเป็นตัวเล็กนะครับผมสายอาชีพปืนตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับผม อ่าบอกเลยว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าเล่นเหมือนกันนะผมมีอาชีพหนึ่งนะผมนะแต่ว่าต้องทำของนิดนึงบอกเลยว่ายิงแรงทะลุโลกแน่นอนนะผมความยากในมือแค่ระดับสองเท่านั้นบอกเลยว่าเล่นง่ายแน่นอนนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะเล่นสายอาชีพกระบี่นะกระบี่ก็คือแบบโคตรเท่เลยนะผมนะผมชอบกระบี่นะครับผมไปเล่นทางด้านของตัวผู้หญิงไปเลยดีกว่าทุกคน โอเค เราจะเล่นทางด้านของตัวผู้หญิงนะครับผมนะ เดี๋ยวเราขั้นตอนถัดไปนะผมนะขั้นตอนถัดไปนะผมเขาจะให้เรามาแต่งหน้าตัวละครนะผมรูปร่างใบหน้านะครับผมผมขอเรื่องนิดนึงนะเอออันนี้ก็อันนี้ก็โอเคนะครับผม อันนี้ก็ยังเฉยๆสำหรับผมนะ โอเคเฮ้ยอันนี้ก็ได้ว่ะทุกคน สุดยอดเลยนะเนี่ย แต่ว่านักกระบี่มีแบบผูกหัวอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แบบ เออนี่แบบสวยๆนะครับผม อันนี้มันจะแบบว่านักเรียนเกินไปนะครับผมผมว่าผมชอบเออ อันนี้ครับผมผมชอบหน้านี้ที่สุดแล้วนะครับผมโอเค เราเลือกขั้นตอนถัดไปครับผมเขาจะให้เรามาแต่งหน้าได้ด้วยนะผมเลือกทรงผมได้ด้วยนะเมื่อกี้เลือกแค่ใบหน้าใช่ไหมอ๋อเรามาเลือกทรงผมได้ทีหลังนะผมนะโอเค ผมว่าผมจะใส่กับผมตรงไหนดีครับผมขอดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบี่นิดนึง ผมขาวเหรอครับ อืม ทรงนี้ผมว่าก็โอเคนะครับผมสำหรับอาชีพกระบี่นะ แต่ถ้าจะเป็นกระบี่ยิ่งขึ้นนะผมผมเอาทรงเดิมแล้วกันที่ผมเลือกมาตอนแรกนะครับผมนะแล้วก็ไปเลือกโครงหน้าใบหน้าเลยนะผม โครงสร้างใบหน้าเนี่ย อันนี้มันจะเพิ่มอะไรเนี่ย อ๋อเราต้องเพิ่มเองนะครับผมนะผมว่าที่เขาทำมาให้ก็ดีแล้วนะผมไม่เพิ่มดีกว่านะครับผมนะไปทางด้านของหน้าผมเราไปเลือกทางด้านของตานะครับผม อันนี้เขาให้ปรับใช่ไหม อ๋อเราต้องเราเราต้องปรับเองนะครับผมนะ ผมก็ไม่รู้จะเพิ่มอะไรนะผม ผมว่าเขาทำมาได้ดีแล้วนะดงดั้งก็โอเคแล้วนะครับ ตรงนี้นิดนึงครับผมนะ เอ่อย่อยขนาดลงมาย่อยขนาดไปทางขวาเลยครับผม นี่ย่อยขนาดลงมาอ๋อนี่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 เป็นแบบว่าหยดน้ำนิดนึงจมูกหยดน้ำนิดนึงครับทุกคนโอเคทางด้านของริมฝีปากครับผมริมฝีปากก็โอเคแล้วครับผมว่านะผมไม่ต้องแต่งอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านคิ้วกันนิดนึงครับผมว่าคิ้วทรงไหนดี อืมเอออันนี้เท่ดีครับผมนี่เป็นแบบ เป็นจอนขึ้นไปนะครับผมไม่ได้จอนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบ แหลมมาครับผมนะเออพอนี้ดีกว่าครับทุกคน ต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของตานะครับ โอ้โหอันนี้แบบว่าอลังการมากครับทุกคน ผมจะเอาแค่แบบธรรมดาบางๆเบาๆพอครับ นี่เลยเอาไหนดีเอาไหนดี สีแดงไหมสีแดง ประมาณนี้พอครับทุกคน แล้วก็เลนนะผมนะเลนในลูกตานะครับผมเป็นสีอะไรดีครับ สีแดงเหรอ สีฟ้า มีตาหัวใจด้วยนะครับผมเอาตาสีน้ำตาลแล้วกันนะครับสีน้ำตาลแล้วกัน โอเคตานี้แล้วกันนะครับผมนะทางด้านของปากครับผมใบหน้าใบปากนะครับผมปากต้องแดงๆนิดนึงครับ ผมขอดูปากนิดนึงอืมอะไรดีครับ ปากผมว่าสีนี้ดีกว่าครับผมนะแดงแบบว่า ไม่แดงอ่อนไม่แดงเข้มนะผมว่าแบบกำลังดีนะผมชอบแบบนี้นะครับผม อันนี้เจิมนะผมเจิมอ๋อเจิมหน้านะครับผมเจิมดีไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อืมต้องมีไหมครับเนี่ย ไม่เอาดีกว่าผมผมไม่ใส่ดีกว่านะครับโอเคดูลายนิดนึงครับลายคือตรงไหนครับอ๋อลายโอเค ลายนี่น่าสนใจครับลายน่าสนใจครับเอานี่แล้วกันนะครับผมนะเป็นจุดนิดๆนะครับจุดเล็กๆนะครับผมทางด้านของแฟชั่นก็มีเลือกแฟชั่นเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อนิดนึงครับผม ตอนนี้ผมจะตั้งว่าเออสาวน้อย มหัก เออไม่เอาเลยครับ ตัวนี้ผมจะชื่ออะไรดีครับผม อ่าผมจะตั้งตัวละครตัวนี้ชื่อว่า เต้าเซียนแล้วกันนะผมนะเต้าเซียนนะครับผมรู้จะได้หรือเปล่ามีคนตั้งหรือยังนะผมกดสร้างตัวละครไปเลยครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมก็ได้สร้างตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะตอนนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องของเขานะผมผมขอดูนิดนึงนะครับเนื้อเรื่องของเขาก็เหมือนว่าเป็นสาวที่หลงป่ามานะผมแล้วก็วิ่งมาได้ทำของอะไรตกครับผม สาวน้อยคนนี้ก็ได้เก็บของไว้ที่ตัวนะผมแล้วก็มีพลังอะไรไม่รู้นะครับที่มาจากข้างหลังอ๋อเป็นพลังของศัตรูของเขานะผมเขากำลังหนีพวกปีศาจอยู่นะครับผมนะไม่รู้ว่าเขาจะหนีรอดหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เขาก็เหมือนว่าจะได้ตกเขาหรือตกหน้าผาลงมาแล้วนะครับผมเขาจะรอดหรือเปล่านะครับโอ้โหเขารอดนะผมมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงหรือว่านกของเขานั่นเองมาช่วยเขาไว้นะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้รอดมาแล้วเป็นผู้รอดชีวิตแต่ด้านใดนั่นเองนะผมเขาก็ไปเจอทางด้านของมังกรพ่นไฟครับเขาจะรอดหรือเปล่าสาวน้อยคนนี้ครับผมเขาหยิบพลังออกมาแล้วพ่นใส่มังกรไปนะผมหรือว่านกเหยี่ยวหรือว่าตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนเขาพ่นใส่ไปนกตัวนั้นก็ได้ตายไปแล้วผมตายไม่ตายครับผมตายไหม ตายไหมครับผมโอ้โหไอ้นกตัวนี้มันผิวไหวดั่งสายน้ำจริงๆนะโอ้โหเขาพ่นไปครับผมโอ้โห พลังที่มีทั้งหมดครับผมมอบให้นกตัวนี้เลยนะครับผม ตอนนี้นกก็ได้แบบระเบิดไหม ไอ้นี่เขาล่วงแล้วผมนะ มันเป็นอะไรครับผมนะวัตถุอันนี้เป็นอะไรครับผมเป็นคริสตัลหรือเปล่าครับผมเขาได้ลงไปหาคริสตัลของเขานะผมนะเหมือนเขาจะห่วงนี่ของเขามากเขาเก็บได้มาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม และเขาก็ขึ้นนกเหมือนเดิมครับผมใช้พลังของคริสตัลนี้นะผม เป็นไงครับผมนะจะสู้ไหวหรือเปล่านะผมมันพลังมหาศาลนะบอกเลยว่าคริสตัลอันนี้นะครับผมนะเขาบอกว่าองค์หญิงเผ่าจิ้งจอกซูหลีนะผมเพื่อปกป้องหินเทพเลยถูกพวกวิญญาณลวงไล่ล่าตรงซานมาถึงหมู่บ้านนะครับผมอ๋อ ก็หมายความว่าพวกศัตรูของเขานะจะมาไล่ล่าทางด้านของหินวิญญาณที่เขาเก็บไว้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมเลยดีกว่าครับทุกคนโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ในเกมเนี่ยก็บอกเลยว่าเมืองนี่โคตรสวยนะผมสำหรับตัวละครเรานี่ก็สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเรากดทางด้านซ้ายผมนะทำภารกิจหลักเลยนะผมก็มาคุยกับทางด้านของ ลู่ฉิงหลีหงีนะครับผมนะกดทางด้านของอัตโนมัติไปเลยนะครับผมข้ามไปเลยนะแล้วก็เดินไปแล้วผมนะบอกเลยวิ่งไวมากๆผมตอนนี้ผมก็เวลสองแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ไปคุยทำ quest ไปเรื่อยๆนะผมนะเหมือนข้างหลังผมจะมีลู่ชิงหลิงตามมาด้วยนะเหมือนเขาจะพาเรามาทำอะไรหรือเปล่านะผมนะโอ้โหเขาบอกให้เรามาตีศัตรูแล้วครับผมนะ โอเค ผมตีนิดนึงนะครับผมทุกคนโอเคล่วงไปดีครับ ตอนนี้ผมก็เวลห้าแล้วนะผมผมก็สวมใส่ของแล้วนะครับ โอเคกดสวมใส่ของไปเลยครับผม ตอนนี้เหมือนเราจะ level up แล้วนะผมพลังผมก็ขึ้นมาแปดร้อยแล้วนะครับ เหมือนว่าเรากำลังโดนอะไรครับผมโดนยานอนหลับหรือเปล่านะครับเกมนี้ก็สามารถกดเดิน auto ได้นะครับทุกคนนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องเดินเองนะครับผมเดิน auto ก็ได้นะครับผมตอนนี้เราก็ จะมาตีหรือเปล่าครับผมนะเราจะมาลุยทางด้านของ monster ตรงนี้นะครับผมนะตีไปเลยครับ คืออะไรครับตรงนี้ครับผมตายแล้วเหรอทำไมตายโอ้โหเป็นทางด้านของบอสยักษ์ครับผมเป็นบอส golem นะครับผมนะก้อนหินใหญ่ๆบอสมนุษย์หินนะครับผม ผมจะทำยังไงผมจะสู้ไหวหรือเปล่าครับผมนะโอเคผมมี skill ทางด้านหนึ่ง skill ครับผม โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการนะครับผม แล้วก็สุดๆครับผมเอาดีครับสุดยอดครับผมแค่นี้ครับผม ผมก็รอดแล้วนะครับโอเคไปคุยภารกิจนะครับผมเขาได้ทางด้านของกระบี่แฝงแสงมานะผมนะแล้วก็ทางด้านของรองเท้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่รองเท้านิดนึงนะครับผม โอเคสวมรองเท้าไปเลยครับ ไปกันต่อเลยนะผมนะทำภารกิจต่อเนื่องนะผม เอฟ ซี พี่แป้งก็มานะผมสำหรับใครวะเนี่ย โอเค เราก็ไปเลยครับผมทำภารกิจต่อไปครับผมนะโอ้โห เอฟเฟกต์เขาสวยมากสำหรับเกมนี้นะทุกคนเห็นไหมคือแบบว่าเขาบินเกาะก้านดอกไม้นะผมเพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งของแผนที่นะครับผมเป็นอีกเกาะเกาะหนึ่งที่อยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับผม แบบสุดยอดเลยนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ได้วิ่งมาคุยภารกิจต่อไปครับ บอกว่าเอาชนะยามคุกลับให้ได้นะครับผมโอเค ไม่มีปัญหาจัดไปเดี๋ยวจัดการมันเองไม่ต้องห่วง มาเลยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจัดการให้ เอาซิเอาซิเป็นไง skill เราโคตรแรงครับ มาเลยมาเลยเราไม่หวั่นครับเราไม่หวั่นครับขอทีเดียวพอ บอกเลยว่าเราไม่หวั่นนะ โอเคเราไปคุยภารกิจเลยครับผมนะ คุยกับสูหลีนะครับผมไปต่อเลยครับ นี่คือตัวอะไรวะเนี่ยอิงหลงนะครับผมนะอิงหลงนะ อิงหลงหัวโล้นเชียวนะครับ เอาแล้วครับผมนะทางก็ต่อให้เราแบบนี้เลยนะผมไปแดนนี้แดนมิติขัดขวางนะครับผม ไปเลยเราลุยได้ทุกที่ครับบอกเลยมาเหอะมาเหอะ พร้อมลุยอยู่แล้วครับ ยังไงครับผมสำหรับตรงนี้นะครับเราจะเจอบอสอะไรอีกครับเนี่ย เจ้าอีกแล้วนะครับผมนะโอ้โห ชื่อว่าสิงชางนะครับผมสิงชานะครับผม ไหวหรือเปล่ามาดิครับมาเลยครับผมนะหลอดเลือดเขามีเจ็ดสิบมีร้อยหลอดนะผมนะมาเลยอุ๊ยเหมือนเราจะไม่ไหวครับทุกคน เราโดนทางด้านของ โอ้โห สุดยอดครับผมทางด้านของสัตว์เลี้ยงเราหรือเปล่าครับเขาทางด้านตั้งเกาะกำบังให้เรานะผมนะเราใส่ต่อเลยครับผมนะอย่าไปกลัวครับทุกคน มาเลยไหวไหวมาเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ จะเล่นเราหรอจะเล่นเราหรอตายไปดีตายไปดีแล้วก็ตกไปแล้วผมให้ค่าตกอยู่มิติเถิดนะครับผมเขาก็ล่วงมิติไปแล้วนะครับโอเค วิกฤตที่หมู่บ้านอวิน เหยาคีคลายนะผมชายหนุ่มลึกลับคนนั้นพาผู้คนไปเมือง ลวงหลงเจ้านะครับผม โอ้โห ถ้ามันเท่อย่างนี้ครับคนนี้เนี่ยเขาขี่มังกรมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยเขาสักนิดนึงนะครับผมเขาขี่มังกรมาซะอย่างเท่เลยนะครับผมนะเขาชื่อว่า ฉูฉูวี่ครับผม โอเคครับผมอิงหลงครับ ไปไปหาสัตว์เลี้ยงเพื่อมาขี่นะครับผมนะเขาบอกว่าถ้าเราเลเวลสามสิบห้าเนี่ยจะได้รับทางด้านของ อิงหลงขั้นดำคัส S นะครับผมแล้วก็ขั้น เอส เอส นะผมวันที่สองรับฟรีนะแล้วก็วันที่สี่รับฟรีนะเดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ได้เลเวลสามสิบห้านะเพื่อจะได้รับของขั้นดำอิงหลงนะครับผมทุกคนโอเค ไปต่อ นี่เราก็วิ่งมาในเมืองนะผมนะจะเป็นเมืองใหญ่นะเมืองหลวงหลงเจ้านะครับผมที่เราอยู่ตอนนี้นะเมืองหลงหลงเจ้านะครับ นี่เขาบอกว่าข้อความอะไรเข้ามาเนี่ยเขาได้ทำการยินดีต้อนรับนะผมดินแดนแฟนตาซีนี่คือโลกจินตนาการที่สัตว์วิญญาณอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์เพื่อแสดงความยินดีที่ท่านได้เริ่มออกเดินผจญภัยครั้งใหม่ขอมอบของขวัญให้เล็กน้อยโปรดรับไว้ด้วยนะครับผมเขาก็ให้ทางด้านของอะไรมาเนี่ยด้านของเงินนะครับผมแล้วก็ทองดอกกุหลาบนะผมเรากดรับไว้หมดเลยครับผมไปครับผม อ๋อในนี้ก็จะมีทางด้านของท้าดวลแน่ผมมีท้าดวลด้วยนะเพิ่มความเร็วฟรีครับผมนะเอาไปเลยท้าดวลครับ ในหน้าท้าดวลนี้นะครับผมก็จะมีทางด้านของแดนจันแล้วก็คุกสิมาศิรามานนะผมศิรามานยังไม่ปลดล็อกนะตอนนี้เราเข้าได้แค่แดนจันนะครับผมแล้วก็จะไปเจอกับเหอโปปิงอีนะครับผมเรากดท้าดวลไปเลยครับผมนะอย่าไปกลัวครับผม เรามีสัตว์เลี้ยงที่ดีนะผมปกป้องเราได้อยู่แล้วนะครับผมมาแล้วผมเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะผมนะ เราต้องเริ่มแล้วผมนะไปเลยครับมาดิ อย่าไปกลัว พร้อมบวกอ่ะพร้อมบวกอ่ะครับ ตัวเราโหดอยู่แล้วพลังลบผม เก้าพัน แล้วนะครับผมมาดิ มาดิเหวอโปปิงอี้นะครับผมโอ้โหชื่อนี้อ่านยากจริงๆนะครับผม แต่ละตัวของเขาเนี่ยนะครับผมโอเคโอ้โหได้ของมาอัพเพียบเลยนะครับผมนะเวลอัพสี่เวลลวดเลยนะครับผม เวลขึ้นไวจริงๆเลยนะครับ ไปครับผมนะทางด้านของประสบแดนยานนะครับผมหาสูรีเพื่อสนทนาผมไปคุยกับสูรีเลยครับทุกคน โอเค อัปเดตนะผมนะเขาบอกว่าให้เราอัปเกรดอิงหลงนะผมนะคือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับผมกดเข้าไปเลยครับผม อ่าเราอัปเดตไปเลยครับผมนะกดอัพไปเลย เลเวลเจ็ดแล้วอัพไปอีกครับได้อีกไหมได้อีกไหม ได้อีกไหมอ๋อหมดแล้วครับผมนะโอเคแล้วก็ล้างไข่นะมีล้างไข่นะลองล้างไข่นี่เป็นไงครับผมล้างไข่อ๋อล้างไข่คือว่าล้าง status ของมันนะครับผมนะที่มันจะได้เพิ่ม status ที่มากขึ้นนะเห็นไหมเขาจะบวกให้ห้าบวกห้าบวกสี่บวกห้านะผมนะมันล้างไข่ก็ได้ status ที่เพิ่มขึ้นนะแต่เราต้องใช้ขวดน้ำยาล้างนะครับโอเคทำภารกิจกันต่อเลยนะครับผมเขาบอกว่าราชันอะไรเนี่ยลองกดเข้าไปดูนิดนึงนะครับผมอ๋อถ้าราชันเนี่ยเป็นการเติมเงินนะครับผมใช่ไหมน่าจะเป็นการเติมเงินเพื่อซื้อนะผมขั้นแต่ละขั้นนะเพื่อว่าให้เราเป็นราชันแบบระดับแปดระดับหกระดับเก้าเราจะได้สิทธิพิเศษทางด้านขวานี้เลยนะครับผมสำหรับสายเติมเงินนะเพื่อความเทพความโหดนะเป็นแพ็ค วี ไอ พี นะครับผมราชันหนึ่งก็แพ็ค วี ไอ พี แบบระดับน้อยๆสอง สาม สี่นะครับผมนะก็เป็นขั้นเป็นลำดับไปนะครับผมไป เราไปทำภารกิจกันต่อเลยผมนะ โอเคขอมอบอะไรให้เนี่ยปลดล็อก skill ใหม่ให้เราแล้วนะครับผมโอ้โห เดือดแค่ไหนครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับผมวันที่หนึ่งรับได้ไหมเนี่ยรับได้ไหม เติมเงินนิดหน่อยนะบอกว่าเติมเงินนิดหน่อยนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต่ละอย่างนะครับผมนะวันที่สองนะวันที่สามนะผมนะรางวัลเติมครั้งแรกเติมสุดคุ้มนะผมนะโอเค เขาก็จะแนะนำตามนี้ไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหวดหน่อยดิมีใครโหดๆมั่งวะทุกคน เปิดตาสว่างสอดส่องนะครับผม เปิดตาสว่างสอดส่องสักนิดนึงดิเป็นยังไงครับ อ๋อเป็น skill ติดตัวพิเศษของอาชีพนี้นะครับผมทุกคน เปิดตาสว่างสอดส่องนะมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะผมนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีนี่คือเรามองไม่เห็นเลยนะครับ มาดิมาดิ มาสิมาสิฉันไหวฉันไหว ฉันไหวบอกเลยว่าฉันไหวโอเคสวมใส่รองเท้าไปครับ มาฉันไหวบอกเลยว่าฉันไหวฉันติดขี้เรื่อยๆฉันไหวมาสิมาสิมาสิให้ลุมให้ลุมคุม โอเค damage ไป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 โอเค เวลสามสิบสองแล้วผมสำหรับตอนนี้นี่ครับผม เขาบอกว่าให้เราเนี่ย มาแลกเปลี่ยนอะไรครับเนี่ยแต่ผมยังไม่แลกเปลี่ยนละกันนะครับผมเขาบอกว่าเอาแท่งแท่งทองนะมาแลกอันนี้นะ อ่ะลองแลกดูครับผมนะไหนๆก็ให้แลกแล้วก็แลกไปเลยครับผมโอเค ตอนนี้เราก็ มีของอะไรเนี้ยใส่ไม่ได้ด้วยนะเราก็ค่อยขายเอานะครับผมนะเขาจะมาขายที่หลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยต่อดีกว่าครับผมกำลังเดือดกำลังเดือด มาสิให้ลุมให้ลุม อ๋อตอนนี้กำลังมาจนภัยครับผมโอ้โหได้ทองด้วยนะที่พื้นก็มีทองนะครับผม พวกนี้เป็นใครครับ แผนล่อเสือนะผมแผนล่อเสือออกจากถ้ำครับผมมาเขาว่างั้นนะ ไปครับผมนะนั่งม้าไปเลยขี่ม้าไปเลยครับผม โอเค ได้ทองอีกแล้วครับสงสัยทองเกมนี้นี่น่าจะมีประโยชน์มากๆนะผมนะได้รับอะไรครับผมนะได้รับ อะไรวะตามม่วงๆครับทุกคนกดรับไปเลยครับโอเคเคยรับแล้ว โอเคครับผมเป็นทางด้านของหินดาวครับผมนะหินดาวนะโอ้โหมันให้เราท้าดวลอีกแล้วนะมาดิไม่กลัวครับ โอ้โหทางด้านของแดนจันนะใครไม่รู้ครับผมนะมาเลยมาเลยไหวหมด หมาป่าหิมะเหรอ พร้อมอะครับพร้อมลุยครับผมทุกคน มามา โอเค โอ้โหแบบตีที่จะตายแล้วเหรอครับเนี่ย มามาเลยมาเลย มาเลยไหวบอกเลยว่าไหวไหวชิว ไหวชิวบอกเลยว่าไหวชิวครับไหวชิวมาดิไหวชิว มาไหวชิวเป็นไงครับผมเรียบร้อยครับผมตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคกดออกเลยนะครับผม เอาละครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะเป็นสไตล์การเล่นที่บอกเลยว่าภาพโคตรสวยนะใครที่ยังไม่เล่นก็มาเล่นตอนนี้ก็ทันนะผมเพิ่งเปิดเมื่อสองวันที่แล้วนี้เองนะครับผมเพิ่มเกมนี้เปิดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะผมนะถ้าใครชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะผมกดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะผมและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน